ถึงตอนนี้เราทุกคนเห็นกันแล้วว่า การขายหลุยส์ ดิอาซออกจากทีมไป คือหนึ่งในเรื่องที่ลิเวอร์พูลทำผิดพลาดมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถึงตอนนี้เราทุกคนเห็นกันแล้วว่า การขายหลุยส์ ดิอาซออกจากทีมไป คือหนึ่งในเรื่องที่ลิเวอร์พูลทำผิดพลาดอย่างมหันต์สำหรับผมดิอาซเป็นนักเตะที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน เขามีความกระหายอยู่ตลอดเวลา เขามีแพชชั่นในสนามเสมอ และที่สำคัญ เขาเป็นนักเตะที่สร้างผลกระทบต่อทีมได้ดีอย่างมาก ในเวลาที่เขาอยู่ในสนาม เขาเล่นบอลได้อย่างเหนียวแน่น และกระหายที่จะแย่งบอลคืนมาให้ทีม เขานำบางสิ่งมาสู่ลิเวอร์พูล ซึ่งตอนนี้พวกเขาขาดหายไป ผมคิดว่าการมีดิอาซอยู่เคียงข้าง เขาคงจะต้องเสียสละตัวเองในการป้องกัน นั่นคือสิ่งที่พวกเขาลิเวอร์พูลต้องคิดตอนนี้แล้วว่า ใครในแนวรุกจะยอมเสียเปรียบบ้าง เมื่อดูลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่สามารถ pressing ในแนวรุก 3 คนได้ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำ